สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาจัดเครื่องถวายสังฆทาน ด้วยงบไม่เกิน สองร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าของที่เราจะใส่ มีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ฉลอมซื้อมาในราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ โบหรือริบบิ้น ห้า บาทค่ะ ธูปแหนบนะคะ สอง บาทค่ะ น้ำเปล่า ห้า บาทค่ะ เกลือแร่ สิบ บาทค่ะ กระดาษทิชชู่ สิบ บาทค่ะ ยาพารานะคะ สิบสอง บาทค่ะ นม สิบ บาทค่ะ คัตตันบัต สิบ บาทค่ะ แป้งเด็ก สิบสาม บาทค่ะ แชมพู ยี่สิบ บาทค่ะ สบู่ สิบ บาทค่ะ ยาสีฟัน สิบห้า บาทค่ะ สุดท้ายแอลกอฮอล์นะคะ สามสิบห้า บาทค่ะ เหมาะสมมากสำหรับในยุคโควิดนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ของทั้งหมดลงในฉลอมกันเลยนะคะ เริ่มใส่น้ำเปล่าก่อนเลยค่ะ ต่อด้วยนมนะคะ ต่อด้วยแป้งเด็กค่ะ แชมพูค่ะ ยาสีฟันค่ะ เจลแอลกอฮอล์นะคะ ใส่สบู่ค่ะ ยาพารานะคะ เกลือแร่ค่ะ ต่อด้วยคัตตันบัตนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ค่ะ การที่เราซื้อของเองนะคะ ดีอย่างหนึ่งก็คือ อ่า พระสงฆ์สามารถใช้ได้ แล้วก็ อ่า วันหมดอายุหรืออะไรเราก็สามารถดูได้ค่ะ เพราะเราเลือกซื้อของเองนะคะ การที่เราไปซื้อตามร้านสังฆภัณฑ์ก็ ก็ดีอย่างหนึ่งสะดวก แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าของข้างในเนี่ย อ่า จะดีหรือว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้าเราไปเลือกซื้อเอง อ่า พระสงฆ์ท่านก็สามารถ ใช้ได้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ราคาเราก็สามารถเลือกได้ด้วย ว่าเราเนี่ยจะซื้อของราคาชิ้นเท่าไหร่ เราสามารถเช็คราคาได้เลยค่ะ ส่วนฉลอมใบนี้นะคะ รวมกันแล้วราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจและ เอ่อ คิดว่าดีก็ไปสามารถไป เอ่อ ลองซื้อมาหาทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ